สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้อาจารย์จะมาแนะนำวิธีการในการ ลงทะเบียนและก็เข้าเรียนออนไลน์ในคอร์สเรื่องที่เกี่ยวกับการ pitching นะครับ เริ่มต้นถ้านักเรียนเข้ามาที่เว็บไซต์ของ กิจกรรม SCiUS Forum ครั้งที่ 15 นะครับ ให้ไปที่เมนู Presentation and Criteria นะครับ แล้วก็เลือกที่ sub menu เป็น Pitching Project นะครับ เสร็จแล้วถ้าเรา scroll down ลงมานะครับ ก็จะมีเงื่อนไขต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของ Pitching Project นะครับ เป็นการดำเนินการจัดกิจกรรมเราจะแบ่งออกเป็น 3 รอบนะครับรอบคัดเลือกนะครับ จะเป็นการตัดสินจากผลงานวิดีโอนะครับ ซึ่งความยาวไม่เกิน 3 นาที แปลว่านักเรียนที่จะนำเสนอ Pitching แต่ละเรื่องก็จะต้องเตรียมวิดีโอ 3 นาที แล้วก็อัปโหลดผ่าน YouTube ส่งลิงก์มาให้กรรมการตรวจนะครับ แล้วก็จะมีกรรมการตรวจ 3-5 คนนะครับ พวกเรานะครับจะต้องส่งผลงานไว้ภายในวันที่ 1-7 มีนาคมนะครับแล้วก็จะ มีการตัดสินวันที่ 14-16 มีนาคมนะครับ จากนั้นก็จะคัดเลือก 15-16 ทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ซึ่งรอบรองชนะเลิศเนี่ยก็จะมีการตอบคำถามกับการนำเสนอนะครับ โดยที่นำเสนอ 3 นาที แล้วก็ตอบคำถามอีก 5 นาทีนะครับ มีกรรมการ 3-5 คน แต่รอบนี้เราจะเป็นการซูม เพื่อที่จะให้นำเสนอผ่านซูมกันนะครับทั้ง 15 หรือ 16 ทีมนะครับ รอบสุดท้ายก็จะเป็นการนำเสนอ 3 นาทีในวันที่ 27 เมษายนนะครับ แล้วก็จะมีการถามตอบอีก 5 นาทีนะครับ เป็น 5 นาทีนะครับ โดยกรรมการ 3-5 คนณวันที่เราจัดกิจกรรม SCiUS Forum ครั้งที่ 15 ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราจะเข้าไปเรียนออนไลน์เพื่อเอาวุฒิบัตรหรือเกียรติบัตรมาแนบประกอบการเข้าร่วมกิจกรรม Pitching นะครับ เราก็มาคลิกที่บทเรียนออนไลน์เรื่อง Pitching นะครับ โดยที่ เป็นบทเรียนออนไลน์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ชื่อ Pitching Technique นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้าไปที่ คอร์สนะครับ เราก็จะเห็นเมนูที่มีคำว่าเข้าสู่ระบบกับสมัครสมาชิกนะครับ แต่ขั้นแรกถ้าใครยังไม่เคยเป็นสมาชิกของ SET ตรงนี้ให้กดสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ กดสมัครสมาชิกนะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ นานานะครับ เราก็กดสมัครสมาชิก Set Member ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีข้อมูลว่าเราจะใช้ User อะไร Password อะไรนะครับ ก็จะมีชื่อ มีหมายเลขบัตรประชาชน มีจังหวัดเบอร์โทร แล้วก็ปีเกิดนะครับ เราก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็จะได้เป็นสมาชิกของเซตเพื่อที่จะเข้าเรียนออนไลน์ได้นะครับ พอเราเป็นสมาชิกของเซตแล้วเราก็มากรอก username กับ password เพื่อร่วมเข้าไปใช้งานระบบก็กรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ พอเข้าสู่ระบบเสร็จเราก็จะต้องมา search หาวิชาที่เราจะเรียนก็คือ Pitching Technique นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอก็ ใช้วิธีการพิมพ์ลงไปในช่อง Search แบบนี้เลยก็ได้นะครับ เป็น Pitching Technique หลักสูตรผู้ประกอบการนะครับ พอ enter ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับทีนี้พอเราจะเข้าเรียนนะครับ เราก็จะเห็นเมนูขวามือนะครับ เรียนฟรีนะครับ ก็ คลิกที่คำว่าเข้าเรียนนะครับ พอเข้าเรียนเสร็จก็จะมี โผล่ขึ้นมานะครับ ตามลำดับซึ่งในนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 part ต้องดูวิดีโอให้ครบทั้ง 3 part นะครับถึงจะถือว่าจบบทเรียนแล้วก็เข้าใจ
ในวันนี้นะครับ งั้นเรามาเรื่องแรกกันนะครับ
เราก็จะดูบทเรียนไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งอาจารย์ขอ
วันนี้ผมอยากจะให้ดูก่อนว่าคำว่า pitch มันคืออะไร งั้นมาดูตัวอย่างกันนะครับว่า
ข้ามไปเพื่อให้เราเห็นว่ามันจะเป็นรอยต่อของ บทเรียนวิดีโอที่ 1 ไปยังบทเรียนวิดีโอที่2นะครับมันก็จะมีถามว่าให้เราเรียน
11 ข้อ 11 หัวเรื่องที่นักลงทุนอยากฟังจากคุณ
หัวข้อต่อไปนะครับแล้วก็ก ดที่หัวการเรียนหัวข้อต่อไปได้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
นะครับผมดังนั้นก็ลองเรียนดูว่า คุณจะทำยังไงให้เขาสนใจคุณมากขึ้นครับ
topic ที่2นะครับ ก็จะเป็น storytelling นะครับ and deck design ถ้าเราสังเกตด้านขวามือนะครับ ตอนนี้มันยังเป็นวิดีโอที่1ก็ ขึ้นสถานะมาให้เราว่าเราเรียนครบ เวลาของหัวข้อที่ 1 หรือยังนะครับ ต่อไปวิดีโอก็จะเป็นหัวข้อที่ 2 ถ้าเราคิดว่าต้องการบทเรียนถัดไปปุ๊บ มันก็จะข้ามมาที่ ตัววิดีโอที่ 2 นะครับเนี่ยเราจะสังเกตว่าวิดีโออยู่ที่ part ที่ 2 นะครับ แล้วพอเราดู part ที่ 2 จนครบ ก็จะไปต่อที่ part ที่ 3 นะครับ จบ part ที่ 2 นะครับ เราก็อย่าลืมคลิกไปเรียนต่อที่บทเรียนถัดไปนะครับ มันก็จะไปที่วิดีโอตัวที่ 3 นะ เป็น body language เราก็เรียนไปเรื่อยๆนะครับฟังไปเรื่อยๆความยาวไม่เยอะนะครับ นะครับ ถ้าเราจบตัววิดีโอนี้เสร็จนะครับ มันก็จะไปตัวต่อไปก็จะเป็นอินโฟกราฟิก เราก็สามารถไปดูอินโฟกราฟิกสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับ Pitching Technique ก็จะมีเรื่องต่างๆที่อยู่ในนี้เราก็อ่านข้อมูลแล้วเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูอินโฟกราฟิกสรุปเนื้อหาได้นะครับเขาก็ทำ info คร่าวๆมาให้เรามีเนื้อหาหลักๆ ให้เราอ่านเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ เราก็เลื่อนอ่านดูนะครับ ข้อมูลสำคัญสำคัญที่เขาสรุปเป็นอินโฟกราฟิกให้เราแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเราดูอินโฟกราฟิกเสร็จ ถ้าเราพร้อมจะทดสอบแล้วก็กดที่การทำแบบทดสอบเพื่อวัดความรู้นะครับ เราต้องทำแบบทดสอบ 5 ข้อนะครับ แล้วก็ต้องได้ 70% ขึ้นถึงจะได้วุฒิบัตรหรือผ่านการทดสอบนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือเขาไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งในการสอบนะครับ เราสามารถทำซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราพร้อมเราก็กดที่เมนูพอดีว่าอันนี้อาจารย์ทำไปแล้วนะครับเราก็กดที่เมนูทำแบบทดสอบ พอเราทำแบบทดสอบจนได้คะแนนผ่านเกณฑ์แล้ว 70% ขึ้น เราก็จะมีสิทธิ์ขอรับวุฒิบัตรนะครับ ซึ่ง เมนูของวุฒิบัตรนะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อนอกจากนี้เรายังสามารถคลิกที่ตัวคำว่าเนื้อหาหรือว่าเอกสารประกอบเพื่ออ่านเอกสารตรงนี้ได้นะครับเป็น PDF file นะครับ โอเค <coughs> ทีนี้ถ้าเราจะดูผลการเรียนนะครับเราก็คลิกที่คำว่าผลการเรียนเสร็จแล้วนะครับก็จะมีเมนูอยู่ข้างล่างนะครับเป็นขอรับวุฒิบัตรนะครับเราก็กดที่คำว่าขอรับวุฒิบัตรนี้นะครับ แล้วก็เซฟออกมานะครับซึ่งตัวไฟล์ PDF วุฒิบัตรตัวนี้แหละที่เราจะต้องเซฟแล้วเอามาแนบในระบบการสมัครเข้าร่วม Pitching นะครับเพราะว่าการ Pitching ใน SCiUS Forum ครั้งที่ 15 นี้มีข้อกำหนดว่าให้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมผ่านการอบรม Pitching หรือหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการ Pitching อย่างน้อย1หัวข้อและเอาวุฒิบัตรมาแนบนะครับเราเซฟไฟล์ตรงนี้ไปแนบนะครับหน้าตาของวุฒิบัตรก็จะเป็นโดยที่ออกมาโดยเซตนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับก็จะบอกว่าเราเรียนผ่าน e-learning หัวข้อ Pitching Technique ระยะเวลา 55 นาทีเมื่อวันไหนนะครับแล้วก็เอาไฟล์นี้ไปแนบนะครับก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวถ้าระบบการรับสมัครเรียบร้อยแล้วจะสาธิตวิธีการแนบผลงานในระบบรับสมัครอีกครั้งหนึ่งให้พวกเราดูนะครับโอเคครับสำหรับการ สาธิตวิธีการเรียนออนไลน์ Pitching ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใน วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ